Test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้ยินไหม ได้ยินแหละ เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับในหน้า map ที่มีชื่อว่า Grand Kaizen นะครับก็แบบนี้นะครับผมไปเจอมานะครับแบบนี้ก็เกี่ยวกับ anime นะครับเรื่อง jujutsu kaisen นะครับผมเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารนะครับซึ่งดูจากหน้าโปรไฟล์ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมชื่อนะครับทำไมมันคล้ายๆแกนพีทนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนสร้างน่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับโปรไฟล์นะครับโลโก้ตัว map อันเนี้ยค่อนข้างที่คล้ายกับแกนพีทมากๆนะครับเดมิดี้ก็อาจจะเป็นผู้สร้างคนเดียวกันนะครับ มีความเป็นไปได้นะครับขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นนะครับ map นี้นะครับเบื้องต้นนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคแต่ก่อนที่ผมนะครับจะเข้าไปในเกมเนี่ยก็ฝากเพื่อนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือว่าผู้ติดตามเก่าของผมนะฮะที่ยังจำผมได้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ให้ผมนะครับแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับคลิปนี้ไม่ได้หวังไลค์เยอะมากนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งเป็นคลิปแรกในรอบ5หรือ6เดือนนะครับที่ผมปล่อยล้างนานมากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ตัวแมปแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะเข้าไปหน้าแต่งตัวให้เราก่อนนะครับก็คือหน้านี้นะครับพอเรามาถึงหน้านี้นะครับมันก็จะมีให้เราแต่งตัวนะครับเซ็ตผมหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับที่เอาไว้แต่งตัวนะก็ประมาณนี้นะครับผม body อะไรว่าไปนะครับพอเรา แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเราลองมาดูมุมซ้ายนะครับมุมซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า spinner นะครับซึ่ง spinner ตัวนี้นะครับเอาไว้สุ่มหาพลังนะครับไสยเวทของเรานั่นเองนะครับซึ่งผมก็ใช้เป็น common นะครับ 55% นะครับซึ่งพลังนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นของเจ้าปู่ที่มันใช้กีตาร์ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่าไสยเวทตัวนี้คือเป็นของคุณปู่ที่ใช้กีตาร์นะครับถ้าเคยดูก็จะรู้จักดีนะครับแล้วก็จะมี uncommon นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าของใครนะครับอันนี้ก็จะเป็น rare นะครับ 4% แล้วก็ว่าไปซูเปอร์เนี่ยจะมีของสุคุนะแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ไม่มั่นใจว่าของใครนะครับก็จะมีประมาณ 1 2 3 4 5นะครับ5สายเวท5พลังนะครับที่เอาไว้สุ่มนะครับพอเราแต่งตัวเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับคือเรายังไม่มี spin สุ่มนะเราจะต้องเข้าไปใส่โค้ดด้านในก่อนเดี๋ยวผมจะมีโค้ดให้นะครับทั้งหมด2โค้ดที่ณตอนเนี้ยณที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ยมันยังใช้ได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าผมลงคลิปไปแล้ววัน2วันมันใช้ไม่ได้แล้วอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันอาจจะหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรากด play เกมไปเลยนะครับก็ย้ำว่าคลิปนี้นะครับผมมา อธิบายการเล่นเบื้องต้นสั้นๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากโอเคนะครับอันนี้ก็อ้าวทำไมกดตัวไปอย่างงี้ What the fuck ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับคือมันจะไม่ได้มาเกิดตรงนี้นะครับคือมันจะเกิดอีกที่หนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู สถานที่ที่ผู้เล่นใหม่นะครับจะมาเกิดนะครับเป็นอันดับแรกนะครับเป็นที่แรกก็คือตรงนี้นะครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับเจ้าโทโดนะฮะที่มันเป็น Fast Travel นะครับอันนี้ก็ สถานที่ที่ผู้เล่นใหม่จะเกิดนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องหน้าเมนูกันก่อนนะครับหน้าเมนูนะครับกด M ขึ้นมานะครับมันก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมฟันเฟืองผมไม่ขออธิบายมากแล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับมีปรับ fast mode มี skin อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีใส่โค้ดเนี่ยโค้ดตรงนี้ก็ใส่อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวโค้ดผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับหรือว่าใต้ description นะครับของคลิปนี้นะก็ไปใส่กันได้นะครับน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ20 spin นะครับก็ลองไปใส่ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับดูอันแรกกันเลยดีกว่านะครับที่มันเป็นรูปคนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์เรานะครับมีรูปหน้าเราอะไรว่าไปนะครับอันนี้ก็จะมีเงินด้วยนะครับว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่อะไรอย่างงี้กี่เยนนะครับส่วนเรื่องโปรไฟล์เนี่ยผมไม่อธิบายมากเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับส่วนอันนี้แค่ข้างโปรไฟล์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการอัพ stat พลังเรานะครับอันแรกนะครับ strength ก็จะเป็นการเพิ่ม damage การโจมตีทั่วไปนะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นเลือดนะครับผมอันที่3จะเป็นพลังไสยเวทนะครับอันที่4จะเป็น stamina นะฮะเวลาเราจะอัพ stat เราก็เข้ามาที่โปรไฟล์แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมนี่ง่ายๆแล้วก็อันที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัพ skill นะครับผมอัพ skill ไสยเวทของเรานะฮะมันก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ของผมเนี่ยที่ผมบอกว่าผมใช้พลังกีตาร์ที่มันเป็นของตะแก่นะ แล้วก็ใช้อัพ skill แล้วมันก็จะปลดล็อก skill นะครับซึ่งการปลดล็อก skill เนี่ยพอเราปลดล็อกไปแล้วนะครับมันจะขึ้นฝั่งขวามือนะครับขอบอกไว้ก่อนว่าบางอันนะครับบางอันมันก็ปลดล็อกแล้วไม่ได้ skill นะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าบางอันก็อาจจะไม่ได้ skill นะครับบางอันก็ได้ skill นะครับแต่ส่วนมากจะได้ skill มากกว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บของนะครับผม inventory นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีดาบ2เล่มนี้โอเคนะครับอธิบายก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น shop นะฮะเอาไว้ซื้อเติม Robux ต่างนานานะครับส่วนต่อไปนะครับอาจจะอธิบายเรื่องการฟาร์มเวลนะครับผมสำหรับเลเวล1นะครับพอเราเกิดตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็เดินตามเส้นทางมาแล้วเราก็จะมาเจอตัวละครนะครับที่มีชื่อว่า ปีเตอร์นะครับผมซึ่งมันก็จะมีบอกอยู่ว่าเลเวล1นะครับ เลเวล1บวกนะฮะพอเรากดรับไปแล้วนะครับมันก็จะให้เราเนี่ยไป ฆ่าเจ้ามอนนะครับมันจะมีมอน1ตัวที่อยู่ตรงแถวๆนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดู มันก็จะมีบอกตรงนี้นะครับให้เราไปฆ่าเจ้ามอนตัวนี้นะครับที่ อยู่ตรงนี้เดียวๆนะครับ ตัวเดียวเดียวได้มันสามารถช่วยกันตีได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องแบ่ง damage คนละครึ่งนะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าเรา damage น้อยจนเกินไปเนี่ยเราจะไม่ได้นะครับ get ไหมพอเข้าใจไหมถ้าผมอธิบายงงๆหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเอาง่ายคือเวลาคนมาตีตัวเดียวเยอะๆเนี่ยหรือว่าตีบอสเนี่ยอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามทำ damage ให้มันถึงแล้วกันนะครับไม่งั้นถ้าเวลามันตายไปแล้วนะครับเราจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะ perfect block นะฮะถ้ามันขึ้นอย่างนี้ ผมลืมบอกไปว่าเวลาเลือดมอนมันน้อยเนี่ยมันจะมีการแบบว่ามันเหมือนมันรู้ตัวว่าเอ้ยกูจะตายนะอะไรเงี้ยมันก็เลยถอยอะไรเงี้ยครับอย่างที่ทุกคนสังเกตรอบแรกไปพอเราฆ่าเจ้าตัวเมื่อกี้เสร็จนะครับมันก็ให้เราเนี่ยมากดเจ้าปีเตอร์อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำ quest เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง quest หนึ่งจะได้ EXP น่าจะอยู่ที่ประมาณ100ไหม น่าจะ100นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเลเวล1แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ได้เลยเนี่ยพอเราฟาร์มตรงนี้นะครับให้ถึงเลเวล10แล้วนะครับมันก็จะมีอีกที่หนึ่ง ให้เราสามารถไปฟาร์มได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟาร์มที่อื่นนะครับผมแนะนำใครที่ฟาร์มนะครับถึงเลเวล5แล้วนะครับแล้วก็มีตังค์สักประมาณ200เยนนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นบันไดมานี่เลยตามผมมาเลยนะ แล้วก็จะมีที่ขายอาวุธนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งอาวุธที่สามารถซื้อได้ก็จะมีอยู่3อย่างนะ ก็จะมีกระบองนะครับมีดาบแล้วก็ มีกระบองที่มันไม่ใช่กระบองไปเนี่ยที่ผมแนะนำหลักๆนะครับมีอยู่2อย่างนะครับให้เลือกนะระหว่างดาบกับกระบองอันนี้นะครับเพราะว่าเจ้ากระบองตัวนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่มี skill นะครับแต่แนะนำหลักๆเลยคืออยากให้ซื้อตัวนี้มากกว่าไม่รู้อะเพราะว่าผมชอบใช้ดาบไงแล้วกระบองแปลกๆหน่อยผมก็เลยแนะนำให้ซื้อดาบละกัน <laughs> ซึ่งราคาก็อยู่ที่ประมาณ200นะครับแล้วก็คนที่จะใช้ได้เนี่ยต้องมีเลเวลให้ถึง5ก่อนนะครับผมใครที่มีเลเวล5ก็สามารถใช้ได้นะครับต่ำกว่านี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอาวุธนะอาวุธโทจิอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปเอามายังไงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธี หาแล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปสอนหาแล้วกันนะครับไปดูสถานที่ต่อไปนะครับสำหรับคนเลเวล10นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมฟาร์มณตอนนี้อยู่นะครับผมก็เดินตามเส้นทางตรงนี้มาเลยนะหลังจากที่เราขึ้นมาตรงบันไดเนี่ยแล้วก็เดินตามนี่มาเส้นทาง เสร็จแล้วนะครับใครที่ยังไม่ save ตรงแถวๆนี้นะครับก็มา save ตรงนี้ได้เลยพอเราลงเนินตรงนี้แล้วนะครับให้เราเลี้ยวขวานะครับมันจะมีที่ save อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มา save ได้เลยนะครับกด E นะครับกด E แช่มั้งพอเรา save เสร็จแล้วนะครับให้เราวิ่งตามผมมาหรือว่าโดดขึ้นตรงนี้ก็ได้มัน super jump ได้อยู่ ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจมันแต่ขออธิบายหน่อยแล้วกันว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่ตีบอสนะครับ quest ตีบอสตรงนี้เนี่ยจะรับได้ก็ต่อเมื่อเรามีเลเวล15นะครับซึ่งบอสนะครับมันจะเป็นบอสมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้อะที่มันเอาความโชคดีเป็นไสยเวทอะผมจำไม่ได้เหมือนกันถามว่า บอสตัวนี้ตียากไหมไม่ยากนะเดี๋ยวผมตีให้ดูมันอาจจะไม่รู้แหละว่ามันจะตายตอนไหนแต่ว่ามันเดาทางง่ายมากเลยเวลามันโยนดาบขึ้นไปแล้วเนี่ยคือเราก็หลบเลยหาที่หลบเลยเพราะว่า มันจะเป็นการโดดแล้วก็ พุ่งลงมาใส่เราอ่ะเห็นไหมสังเกตเลยนะ อ่ะ วงก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะ ผมอ๋อค้าง ผมลืมบอกไปว่าบอสตัวนี้นะครับมันมีโอกาส drop ดาบด้วยนะครับดาบที่มันถืออยู่นะครับเป็น hand sword หรือเปล่าไม่มั่นใจ น่าจะเป็น hand sword นะครับมันสามารถ drop ดาบได้นะครับโอเคนะครับพอเราเลเวล10เนี่ยเราก็มารับ quest จากเจ้าเมกุมินะครับผมนี่ซึ่ง quest เมกุมินะครับมันก็จะให้เราไปตีเจ้าตัวมอนนะครับผมเนี่ยมอนพวกนี้นะครับ3ตัวนะฮะ แล้วก็ตีไปนะครับ ดาบนี้มันดีอย่างคือมันมี skill ให้ใช้เยอะแล้วก็ combo ก็มีนะ ถ้าเรา combo เป็นอ่ะ เสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเลยเราก็ไปส่ง quest นะครับผมไปส่ง quest กับเจ้าเมกุมินะฮะพอเราส่งปุ๊บเราก็น่าจะได้ EXP ประมาณ200มั้ง ประมาณ200นะครับได้ EXP 200โอเคนะครับสำหรับใครนะฮะที่ฟาร์มเจ้าเมกุมิ ให้ถึงเลเวล15นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนไป ฟาร์มเลเวล15ได้เลยนะครับผม quest เลเวล15ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับสามารถรับ quest นี้แล้วก็ไปตีบอสได้เลยนะครับฟาร์มเลเวล15ตรงนี้เสร็จนะฮะให้มันถึงประมาณเลเวล20นะครับผมพอเลเวล20แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนที่ฟาร์มนะครับไปอีกฟาร์มอีกที่หนึ่งนะฮะแล้วก็มาเส้นทางข้างหน้าเมกุมิแล้วก็วิ่งออกขวามา วิ่งตามเส้นทางมาเลยก็แนะนำให้ save ไปด้วยนะครับจุด save มันก็จะมี ตรงนี้นะครับนี่ตรงเมาส์ผมเนี่ย นี่นะครับอันนี้ก็คือจุดฟาร์มของเลเวล20นะครับผมนี่ก็จะมารับตรงนี้นะครับผม ก็เหมือนว่าจะให้ตีมอนพวกนี้กี่ตัวผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มตรงนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็น่าจะขอตัวไปฟาร์มนะครับก็ ที่ผมนะครับลอง สังเกตมานะครับลองสำรวจมาก็จะเจอแค่นี้นะครับสำหรับที่ทำ quest นะครับผมส่วนเลเวล หลังจากเลเวล20 ขึ้นไปอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันมีที่อื่นหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้สำรวจเยอะแยะนะ อันนี้มาอธิบายสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า map นี้มันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันทำอะไรได้บ้างเนาะ นะครับก็คลิปนี้ก็ขอสั้นๆแล้วกันนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้ไม่ขอไลค์แล้วกันนะครับไม่ขอไลค์หรือว่าใครอยากจะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับกดได้นะไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะครับแต่แค่ไม่ขอแล้วกันนะครับผมไม่ขอนะแต่เกิดว่าใครอยากจะกดก็กดได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ map นี้มันก็มีเท่านี้แหละมั้งผมแบบว่าผิดพลาดประการใดขาดหายอะไรไปก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้ทีหลังแล้วกันนะครับโอเคเนาะ โอเคนะครับส่งท้ายคลิปนี้ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็บอกลาปีเก่าได้เลยนะครับ คนเก่าไม่อยู่ปีเก่าไปนะครับ ปีใหม่ก็ต้องหาคนใหม่เนาะ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย แล้วใครมาตีกูเนี่ย ฮะ อี